ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้มีเรื่องเล่ามาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเนื่องจากมีข่าวดีนะครับผมชาวสวนนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับพาณิชย์ร่วมกับแมคโครนะครับช่วยเหลือแล้วก็มีการช่วยชาวสวนนะครับลำไยรับซื้อมากกว่า หนึ่งพัน ตันนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับวันนี้มีมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นความร่วมมือของพาณิชย์เองนะครับร่วมกับแมคโครนะครับมีการวางแผนดำเนินการให้ความช่วยเหลือนะครับทางด้านช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะครับโดยร่วมกับการค้าภายในนะครับกระทรวงพาณิชย์และ มีการซื้อลำไยจากเกษตรกรชาวสวนคาดว่าในปีนี้นะครับช่วยระบายผลผลิตเกษตรมากกว่า หนึ่งพัน ตันนะครับที่เป็นผลผลิตจากชาวสวนมากกว่า สี่พัน ไร่นะครับครอบคลุมเกษตรกร หกร้อยห้าสิบ ครัวเรือนนะครับพร้อมกระตุ้นการบริโภคนะครับพร้อมหรือกระตุ้นให้คนกินลำไยนั่นเองนะครับ ต่อเนื่องตลอดฤดูกาลด้วยนะครับผมนี่คือความร่วมมือของพาณิชย์แล้วก็แมคโครนะครับอันนี้ก็ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแมคโครช่วยระบายผลผลิตจากเกษตรกรทั่วประเทศทั้งเงาะมังคุดทุเรียนจนถึงลำไยนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ เป็นผลผลิต หลักของพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวเกษตรกรในพื้นที่ภาคเหนือในช่วงนี้นะครับโดยแมคโครมีโครงการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมลำไยปันสุขคืนสุขสู่ชุมชนนะครับชวนคนไทยซื้อลำไยคืนกำไรสู่สังคมนะครับต่อเนื่องเป็นปีที่สามโดยทุกหนึ่งกิโลจะบริจาคหนึ่งบาทเป็นทุนการศึกษาและ อาหารกลางวันให้กับโรงเรียนในจังหวัดลำพูนสามแห่งนะครับนอกจากกระตุ้นการบริโภคลำไย ช่วยเกษตรกรแล้วยังสร้างโอกาสให้กับเยาวชนในท้องที่ห่างไกลตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ด้วยนะครับผมนี่ก็คือเรื่องราวที่ดีนะครับที่นำมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ มีการช่วยเหลือนะครับก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับส่วนของพาณิชย์แล้วก็ ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องก็นำมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับให้ได้รู้ว่าข่าวสารตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้นะครับผลิตออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับตามฤดูกาลก็เป็นกำลังใจให้เช่นเคยนะครับหากมีข่าวสารอะไรที่เพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับนี่คือเล่าย่อๆนะครับจริงๆเรื่องมันยาวนะครับถ้าจะเอามาเล่าทั้งหมดก็คงใช้เวลาพอสมควรนะครับวันนี้ย่อไม่ฟังเดี๋ยวมีเรื่องอะไรมาเล่าอีกฝากติดตามด้วยนะครับผม yutthapong Chanal วันนี้ผมเองลาไปก่อนขอให้พี่น้องโชคดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ